ครับในส่วนของทาง AOT นะครับทาง AOT เองเราก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในเรื่องของการต้อนรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์นะครับและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับซึ่งในเรื่องของ AOT เนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของกระบวนการเช็คอินนะครับการตรวจค้นแล้วก็ผ่านกระบวนการตมนะครับโดยในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้มีการติดตั้งนะครับระบบ self check in self check กล่องนะครับแล้วก็มีการร่วมมือกับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับในเรื่องของการจัดเตรียมนะครับระบบ auto gate สำหรับให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเดินทางเข้าออกได้โดยระบบอัตโนมัตินะครับซึ่งอันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกและเพิ่มความสะดวกรวดเร็วนะครับโดยเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการให้กระบวนการผ่านเข้าและออกประเทศนะครับไม่เกิน30นาทีซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกที่ได้ตั้งไว้